สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับเพจ JH Story แม่บ้านเกาหลีอินชอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลมีแอปดีๆนะคะ อยากจะมาแนะนำให้กับทุกๆคนได้รู้เนาะสำหรับใครที่ใช้บริการโอนเงินนะคะ ผ่านแอปธนาคารอยู่ ซึ่งเราจะรู้กันดีว่าถ้าเราที่มาอยู่ที่เกาหลีเนี่ยบางทีจะมีปัญหาเรื่องใช้แอปธนาคารไม่ได้เนาะวันนี้ก็จะมีแอปดีๆนะคะ ที่จะเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับทุกๆคนที่จะใช้บริการโอนเงินข้ามประเทศนะคะ อย่างเช่นโอนไปที่บัญชีธนาคารที่ไทยของเราเป็นต้นนะคะ แอปนี้นะคะมีชื่อว่า E ไนน์ Pay นะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะคะ ว่าแอปนี้มันดียังไงเนาะ สำหรับข้อดีนะคะหลักๆของแอปนี้นะคะ ก็คือข้อแรกเลยเนี่ยสามารถโอนเงินได้เนาะโอนเงินไปที่ไทยได้และไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะคะ โอนไปที่ประเทศอื่นๆก็ได้ ดังนั้นคนที่ใช้แอปนี้เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะคนไทยเนาะแต่มีประเทศอื่นๆ เช่นเวียดนามอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะไม่ใช่เฉพาะคนไทย แล้วก็แอปนี้เนี่ยเขาจะไม่หักค่าธรรมเนียมปลายทางนะคะ แล้วก็การคิดค่าธรรมเนียมของเขาเนี่ยก็คือโอนครั้งหนึ่งคิดค่าธรรมเนียมห้าคิดค่าธรรมเนียม ห้าพัน วอนเท่านั้นเนาะจะโอนมากโอนน้อยก็ค่าธรรมเนียมครั้งเดียว ห้าพัน วอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแอปนี้คนที่ไม่มีวีซ่านะคะ ก็สามารถสมัครได้ สามารถใช้หน้าพาสปอร์ตสมัครได้เลย มันก็จะดีตรงนี้นะคะ สะดวกสำหรับคนที่ทั้งมีวีด้วย แล้วก็ไม่มีวีด้วยนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรทเงินเขาดีนะคะ แล้วเราสามารถเช็คยอดของธนาคารบัญชีธนาคารในเกาหลีได้ว่าตอนนี้เรามียอด ยอดเงินในบัญชีเท่าไหร่ มีการใช้จ่ายยังไง สามารถดูประวัติได้เนาะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ สามารถใช้เติมเงินโทรศัพท์ได้นะคะ ทั้งในไทยแล้วก็เกาหลีอืมอันนี้คือเป็นแอปที่รู้สึกว่าอ๋อมันก็ไม่เหมือนแอปอื่นจริงๆนะลืมบอกไปอีกข้อนึงนะคะสำหรับแอป E ไนน์ Pay ตอนนี้นะคะเขามีบริการโอนเงินด่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกสิกรไทย กรุงเทพไทยพาณิชย์ก็ตามนะคะ โอนเสร็จนะคะ เงินเข้าภายใน ห้า นาทีนะคะ โอนเงินด่วนได้เลยนะคะ บริการนี้ถือว่าถูกใจคนที่ใจร้อนนะคะ ไม่ชอบรออยากให้โอนปุ๊บ แป๊บหนึ่งมาละเงินเข้าเช็คยอดได้ปั๊บ อันนี้คือ E ไนน์ Pay เขาตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจแอปนี้เนาะวันนี้จะเอาวิดีโอการสมัครการใช้งานแอป E ไนน์ Pay นะคะ ง่ายๆ เอามาให้ดูนะคะ เผื่อใครอยากจะสมัครตามเนาะไม่ยากเลย ก็ไปดูวิธีการสมัครกันได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะมาลองสมัครกันดูนะคะ ว่าสมัครยากหรือว่าง่ายขนาดไหน วันนี้กดเข้าแอปมาแล้วนะคะ ลงทะเบียนสมาชิก สิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง มีบัตรประจำตัวเนาะ โทรศัพท์ บัญชีธนาคารภายในประเทศ ตั้งค่าแพทเทิร์นนะคะ หลังจากเราตั้งค่าเสร็จเนาะมันก็จะมาโผล่หน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เราอัปโหลดรูปหนังสือเดินทางหรือว่าบัตรประจำตัวคนต่างชาติเนาะ เลือกสัญชาติ โอเค พอเราถ่ายเสร็จแล้วเนาะกดต่อไป กรอกข้อมูลนะคะมีอะไรบ้างนามสกุลชื่อหมายเลขหนังสือเดินทาง พอเราใส่ข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะมันก็จะมาขึ้นอย่างนี้เนาะ ก็กดต่อไป ต่อไปต้องยืนยันเบอร์โทรศัพท์ลงทะเบียนบัญชีถอนเงินและยืนยันความเป็นจริงของบัญชี ต่อไปเป็นขั้นตอนการยืนยันหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ก็ยืนยันตามปกติเหมือนที่เราเคยทำเลย ตรงนี้ก็กรอกชื่อนะคะหมายเลขบัตรประจำตัวคนต่างชาติหมายเลขโทรศัพท์เนาะพอยืนยันเบอร์โทรศัพท์เสร็จนะคะก็จะมาเป็นการใส่ข้อมูลบัญชีธนาคารเนาะ อันแรกก็คือให้เลือกธนาคาร เลขที่บัญชีชื่อของเจ้าของบัญชีนะคะแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ตรงนี้ เขาจะมีโทรมานะคะยืนยันว่าเราจะเปิดใช้บริการนี้นะคะให้ถ้าเรายืนยันก็ให้เรากด เลขวันเกิดของเรานะคะหกตัว อันนี้กดไปแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้ให้ใส่อีเมลนะคะ ยืนยันบัญชีธนาคารด้วยหนึ่งวอนส่งเรียบร้อยแล้วกรุณากรอกตัวเลขสี่หลักที่แสดงในบัญชีธนาคาร อันนี้เราก็ต้องเข้าไปเช็คในบัญชีธนาคารของเรานะคะแล้วเอาตัวเลขสี่หลักมานะคะมาใส่ในช่อง สมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วเราก็รอทาง อี ไนน์ นะคะตรวจสอบเนาะหลังจากนั้นก็จะทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้สมัครไม่ยากเลยนะคะใครที่อยากจะลองสมัครก็ลองทำตามนี้ได้เลยเนาะ เป็นยังไงคะสำหรับวิธีการสมัครไม่ยากเลยใช่ไหมคะสามารถทำตามได้เลยเนาะแล้วก็ใครที่มาติดตามได้ดูคลิปนี้นะคะจนถึงตอนนี้นะคะก็อยากจะฝากบอกเนาะทาง E ไนน์ Pay ฝากบอกมาว่าเขาจะมีกิจกรรมในเพจของเขาเรื่อยๆนะคะสามารถไปกดติดตามได้เลยเนาะแล้วก็อีกไม่นานนี้เขาจะมีการลงพื้นที่นะคะไปให้บริการถึงที่เลยสำหรับใครที่เอ๊ะสมัครไม่ได้หรือว่าทำยังไงก็ทำไม่ได้หรือว่างงตรงไหนนะคะเขาจะมีบริการซึ่งสามารถไปดูรายละเอียดของเขาได้เลยนะคะใน E ไนน์ Pay เนาะเขาจะมีแจ้งไว้ตลอดมีกิจกรรมดีๆต่างๆมากมายนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ใครที่ดูผ่านเพจของเปิ้ลนะคะ JH Story นะคะสามารถแจ้งไปทาง E ไนน์ Pay ได้เลยเนาะว่าดูมาจากเพจ JH Story ค่ะเขาก็จะมี สิทธิพิเศษให้นะคะเป็นเป็นสิทธิพิเศษเฉพาะเลยสำหรับแฟนเพจของเพจเปิ้ลเองนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะสำหรับใครที่ใช้บริการโอนเงินอยู่เป็นประจำนะคะก็ขอฝากแอป E ไนน์ Pay นะคะไว้ในอ้อมอกดวงใจด้วยนะคะก็ส่วนตัวใช้บริการแล้วรู้สึกว่าใช้ง่ายจริงๆค่ะสะดวกแล้วก็ค่าธรรมเนียมไม่แพงเลยด้วยนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะแล้วก็หากมีสาระดีๆอะไรก็ตามนะคะก็จะมาแนะนำลงเพจอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ